ค่ะนักเรียน วันนี้ห้องเรียนภาษาไทยคุณครูอ้อยสุมาลีจันทาเราจะมาเรียนรู้เรื่องชนิดของคำกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำที่เราใช้อยู่ในการเรียนการสอนภาษาไทยเนี่ยมีอยู่กี่ชนิด รู้ไหมคะ คำที่เราใช้อยู่ในการเรียนการสอนภาษาไทยน่ะมีทั้งหมด7ชนิดนะคะชนิดที่1ก็คือคำนาม เห็นไหมคะว่าเป็นคำนามชนิดที่2ก็คือคำสรรพนาม ชนิดที่3ก็คือคำกริยาและชนิดที่4ก็คือคำวิเศษ ชนิดที่5ก็คือคำบุพบท ชนิดที่6ก็คือคำสันธานและชนิดที่7ก็คือคำอุทานนะคะ ทีนี้เรามาดูชนิดที่1คำนามกันนะคะว่าคำนามเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ย คำนาม ก็คือ คำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ทั้งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมซึ่งคำนามแบ่งออกเป็นทั้งหมด5ชนิดนะคะได้แก่1ชนิดที่1ก็คือสามัญนาม ชนิดที่2วิสามัญนาม ชนิดที่3สมุหนาม ชนิดที่4ลักษณะนามและสุดท้ายชนิดที่5ก็คืออาการนามนะคะ เราไปดูชนิดแรกกันดีกว่าว่าสามัญนามเป็นยังไงบ้าง สามัญนามนะคะหรือ คำนามทั่วไป สามัญนามหรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือคำนามทั่วไปนะคะคือคำที่ใช้เรียก คน สัตว์สิ่งของสถานที่ทั่วๆไปโดย ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ โดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะเช่น เด็กนักเรียน ครู แม่ค้า ไก่ โต๊ะ ดินสอ โทรทัศน์ โรงเรียน ตลาด จังหวัด ประเทศ แบบนี้นะคะ นักเรียน จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ระบุชื่อ ต่างๆลงไปเช่นโรงเรียนน่ะ เราไม่ได้บอกว่าเป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าโรงเรียนมันมีหลายโรงเรียนอย่างประเทศก็เหมือนกันมันมีหลายประเทศจังหวัดก็เหมือนกันนะคะซึ่งในประเทศของเราเนี่ยมีหลายจังหวัดเราไม่ได้ระบุ ไปนะคะว่าเป็นจังหวัดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นสามัญนามหรือคำนามทั่วไป ก็คือคำที่ใช้ เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ทีนี้เรามาดูชนิดที่สองกันชนิดที่สองของคำนามก็คือ วิสามัญนามนะคะ วิสามัญนามคือ คำนามที่ชี้เฉพาะนะคะหรือคำนามที่ชี้เฉพาะนั่นเองก็คือคำนามที่เป็นชื่อ เฉพาะเจาะจงของคน สัตว์ สิ่งของสถานที่นะคะเช่นชื่อคน ชื่อคนก็เช่นเด็กหญิงวรารัตน์ เด็กหญิง แอปเปิ้ลอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นชื่อสัตว์นะคะเช่นชื่อสัตว์ก็เช่น นกเอี้ยง นกขุนทอง อย่างเงี้ยนะคะและที่เป็นชื่อจังหวัดก็เช่นจังหวัดอุดรธานี จังหวัดกรุงเทพมหานคร เนี่ยแบบนี้นะคะ เราไปดูชนิดที่สามกันนะคะชนิดที่สามก็คือสมุหนาม สมุหนามหรือคำนามบอกหมวดหมู่ นี่นะคะ คือคำนามที่บอกลักษณะ ของคนสัตว์สิ่งของที่อยู่รวมกันเป็นหมวดหมู่หรือเป็นกลุ่มๆนะคะ ซึ่งต้องวางอยู่หน้าคำนามเช่นคำว่าโขลงช้างนักเรียนเห็นไหมคะคำว่าโขลงช้างคำว่าฝูงปลา คำว่า คณะลิเก คำว่าวงดนตรี กองทหาร กองมะม่วง ช่อดอกไม้ สมาคมครู กลุ่มนักเรียน พวกเราคณะรัฐมนตรีเป็นต้นนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่า คำนามที่บอกหมวดหมู่หรือ นามบอกลักษณะ ของคนสัตว์สิ่งของเนี่ย จะอยู่ข้างหน้าคำนามนะคะนักเรียนต้องสังเกตว่ามันจะอยู่ข้างหน้าคำนามเช่นคำว่าฝูงปลาอย่างเงี้ย นะคะบอกหมวดหมู่เป็นหมวดเป็นหมู่หรือเป็นกลุ่มๆนะคะซึ่ง จะ ไม่ใช่สิ่งเดียวนะคะต้องเป็นกลุ่มต้องเป็นคณะอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป ชนิดที่4นะคะก็คือ ลักษณะนาม ลักษณะนามเป็นยังไงลักษณะนามคือคำนามที่บอก คำนามที่บอกลักษณะนะคะลักษณะนามก็คือคำนามที่บอกลักษณะ ของนามที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งจะตามหลังคำนาม นะคะ จะตามหลังคำนามหรือจำนวน เพื่อแสดงรูปร่างลักษณะของนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเช่น กระเป๋าหนึ่งใบ คำว่าใบ นักเรียนดูนะคะว่าคำว่าใบเนี่ยจะเป็นลักษณะนามของกระเป๋า นกตัวนี้ คำว่าตัว จะเป็น ลักษณะนามของนก รถหนึ่งคัน คำว่าคันจะเป็นลักษณะนาม ของรถนะคะนาฬิกาหนึ่งเรือน คำว่าเรือน จะเป็น ลักษณะนามของนาฬิกาดินสอสองแท่งเนี่ยแบบนี้นะคะ ต่อไป ชนิดที่5ชนิดสุดท้ายของ คำนามนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูชนิดที่5เรามาดูข้อสังเกตก่อนนะคะว่าสมุหนามกับลักษณะนามเนี่ย จะมีข้อสังเกตยังไงบ้าง เช่นประโยคที่ว่าฉันเห็นฝูงควาย ฉันเห็นฝูงควาย เดี๋ยวนะคะ เรามาดูข้อสังเกตใหม่นะคะของสมุหนามกับลักษณะนาม นะคะ เช่น ฉันเห็นฝูงควายหนึ่งฝูงกำลังกินหญ้าอยู่กลางทุ่ง นักเรียนมาดูคำว่าฝูงควายนะคะคำว่าฝูงควายเนี่ยเป็นสมุหนามส่วนคำว่าควายหนึ่งฝูง อยู่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะนามนะคะนักเรียนต้อง สังเกตดูให้ดีๆนะคะถ้าสมุหนาม จะอยู่ข้างหน้าคำนาม แต่ถ้าเป็นลักษณะนามจะอยู่ข้างหลังคำนามหรือจำนวน นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกประโยคนึงนะคะ กองมะม่วงกองนี้ฉันซื้อแล้ว กองมะม่วงจะเป็นสมุหนามส่วนมะม่วงกองนี้จะเป็น ลักษณะนาม สรุปนะคะข้อสังเกตก็คือสมุหนามจะวางอยู่ข้างหน้าคำนามส่วนลักษณะนามจะวางอยู่หลังนามหรือจำนวนนั่นเองนะคะ ชนิดสุดท้าย ก็คืออาการนามเรามาดูนะคะว่าอาการนามเป็นยังไงอาการนามก็คือคำนามบอกกิริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของซึ่งมาจากคำกริยาหรือคำพิเศษซึ่งเป็นคำผสมนะคะมักจะมีคำว่าการ หรือความนำหน้านะคะเรามาดูคำว่าการมักจะนำหน้าคำกริยาเช่นคำว่าการเรียน การออกกำลังกาย การวิ่ง การอ่าน การขับรถ การกิน การนอนนะคะ ทีนี้เรามาดูคำว่าความนำหน้านะคะความมักจะนำหน้าคำกริยาหรือคำพิเศษเช่น ความรัก ความรู้ความคิด ความสวยความสะอาดความดีความร้อนความตั้งใจ นะคะนักเรียนมาดูข้อสังเกตนะคะ คำว่าการและความถ้าไม่ได้นำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษจะไม่ใช่อาการนาม นะคะนักเรียนดูข้อสังเกตนะคะว่าคำว่าการและความถ้าไม่ได้นำหน้าคำกริยา หรือคำวิเศษจะไม่ใช่ อาการนามแต่จะจัดเป็น สามัญนามนะคะแต่จะจัดเป็นคำสามัญนามเช่น การบ้าน การเรือน การไฟฟ้า การประปา การเงิน นะเป็นต้นนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่าถ้าคำว่าการหรือคำว่าความ ไม่ได้อยู่หน้าคำกริยาหรือคำพิเศษจะไม่ใช่อาการนามนะคะแต่จะไป จัดเป็นคำที่อยู่ในหมวดคำสามัญนามนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูหน้าที่ของคำนาม หน้าที่ของคำนาม 1. ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ เช่น เปียก ร้องเพลง ฝนตกตำรวจจับผู้ร้าย หน้าที่ทำหน้าที่ประธานของประโยคนะคะ 2. ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเช่นแมวกินปลา เน่งปลูกต้นไม้ พ่อเขียนจดหมาย แบบนี้นะคะ หน้าที่ที่3ก็คือทำหน้าที่เป็นส่วนขยายของนามอื่นนะคะเช่นประโยคที่ว่า แม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ เห็นไหมคะคำว่าเชียงใหม่นักเรียนดูนะคะว่าคำว่าเชียงใหม่ไปขยายคำว่าสวนสัตว์ นกฝูงนี้กำลังบินกลับรัง คำว่าฝูงไปขยายคำว่านกเพื่อให้ประโยคชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะหน้าที่ที่4ก็คือทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา เช่นประโยคที่ว่า พี่เป็นทหารเรือ ยาย่าเป็นดาราเนี่ยอย่างนี้นะคะ แล้วหน้าที่สุดท้ายก็คือ ข้อที่5ทำหน้าที่เป็นคำเรียกขานนะคะ ผักบุ้งหยิบปากกาให้แม่หน่อยสิเห็นไหมคะคำว่าผักบุ้งก็เป็นชื่อของคนใช่ไหมคะ ใช้เป็นคำเรียกขานป้าครับซื้อมะเขือ2ถุงครับเห็นไหมคะคำว่าป้าเป็นคำนามแต่เราใช้ เรียกขานนะคะ แล้ว ท้ายนี้ก็จะเป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ มาดูกันว่าครูจะให้นักเรียนทำอะไรกัน มาดูนะคะคำสั่งนะคะให้นักเรียน สรุป ความรู้เรื่องคำนาม โดยทำเป็นแผนผังความคิดหรือ mind mapping นะคะลงในสมุด พร้อมตกแต่งให้สวยงามแล้วถ่ายภาพส่งคุณครูนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า mind mapping เป็นยังไง mind mapping นะคะให้นักเรียน mind mapping ก็คือ สรุปความคิด เรื่องคำนามนะคะความคิดเมื่อกี้คำนาม หมายถึงอะไรแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้างนะคะบอกความหมายมาแล้วก็พร้อมยกตัวอย่างแล้วก็คำนาม ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างจากข้างล่างนะคะเห็นไหมคะ mind mapping ตัวอย่างจากข้างล่างเรื่องระดับของภาษานะคะซึ่งภาษาก็จะมีทั้งภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนภาษาเขียนเขาแบ่งออกเป็น ภาษา เป็น ระดับไหนบ้างเช่นระดับไม่เป็นทางการเขาก็แยกย่อยออกมาระดับเป็นทางการเขาก็แยกย่อยออกมาแบบนี้ตามหัวข้อนะคะหัวข้อสำคัญนะคะ ภาษาพูดมีภาษา อะไรบ้างเช่นภาษาระดับ กันเองภาษาระดับกึ่งทางการภาษาระดับทางการภาษาระดับพิธีการแบบนี้นะคะแล้ว mind mapping ของเราเรื่องคำนามนักเรียนก็ แยกย่อยออกมาแบบนี้นะคะ ว่า คำนามหมายถึงอะไรมีกี่ชนิดอะไรบ้างส่วน ให้นักเรียนไปออกแบบเองนะคะจะใช้เป็นรูปภาพอะไรหรือแบบไหนก็ได้ นะคะและ อย่าลืมนะคะพอนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องคำนามยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะถ้านักเรียนฟังคุณครูจนจบ แล้วก็นักเรียนสามารถทำงานได้อย่างสบายเลยนะคะ ชนิดวันนี้ชนิดที่1นะคะเรื่องของคำนามเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ชนิด ที่2กันนะคะวันนี้คุณครูก็มีเรื่องที่ จะ ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะและให้นักเรียนไปศึกษาดูใน YouTube หาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ชั่วโมงนี้ก็คงพอแค่นี้สวัสดีค่ะ